เป็นยังไงกันบ้างครับกับบูนบูมเจอในตอนนี้กับเรื่องราวของโจและคุรุมาจูที่ไม่ทำร้ายคนก็เรียกว่าจบลงแบบตามคาดกันเลยก็ได้ว่าปีศาจประจำตอนก็ไม่น่าจะได้ไปต่อกันกลายเป็นเรื่องราวที่ชวนน้ำตาซึมกันเล็กน้อยส่วนในตอนหน้านักรบคนที่ 6 บูนไวโอเลตก็จะได้ปรากฏตัวกันแล้วซึ่งก็บอกกันว่าความดุเดือดและความตื่นเต้นของเนื้อเรื่องก็จะเพิ่มตามกันไปด้วยสำหรับเนื้อหาหลักๆของตอนนี้ก็จะเป็นตอนของโจที่ปกติจะเป็นคนที่สดใสร่าเริงจะต้องมาถูกพิสูจน์ความเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะเขาจะต้องต่อสู้กับความรับผิดชอบและหน้าที่ของตนเองแต่สุดท้ายแม้โจจะสับสนแต่เขาก็ไม่วิ่งหนีและสามารถลุกขึ้นมาเองได้นะครับเรื่องราวก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อเหล่าซันซีเตอร์รู้สึกชื่นชอบไดโนเสาร์และได้สร้างคุรุมาจูไดโนเสาร์ขึ้นมาจากการใช้ฟอสซิลที่จะถูกจัดแสดงในงานนิทรรศการไดโนเสาร์ซึ่งมันก็คือคาเซคิคุรุมาโจที่รีบมุ่งหน้ามาอย่างที่นี่ก็รู้สึกแปลกๆกับคุรุมาจูตนนี้เพราะว่ามันยังไม่ได้โจมตีผู้คนแต่พอพวกไทยะได้มาถึงแล้วก็แปลงร่างคาเซคิคุรุมาก็ได้หนีหายไปทำเอาพวกบูนบูมเจอร์ต้องงงกันไป คาเซคิคุรุมาเกิดจากฟอสซิลของชิมิอาซอรัสที่มีพลังขาแข็งแรงมากเท่าที่ผมลองหาข้อมูลดูก็น่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่ไม่ได้มีจริงกันนะครับเพราะเกิดจากการผสมกันของไทรเซราทอปส์กับแรปเตอร์ซึ่งคำว่าชิมิอาก็แปลว่าลิงในภาษาละตินผสมกับคำว่าซอรัสที่แปลว่ากิ้งก่าในภาษากรีกก็น่าจะพอแปลกันออกมาได้ว่ากิ้งก่าที่มีพลังในการกระโดดเหมือนลิงอะไรแบบนั้นกันนะครับทุกคนที่ได้รีบออกตามหาคุรุมาจูเพื่อทำให้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมให้เร็วที่สุดคนที่พบกลับกลายเป็นโจและคาเซคิคุรุมาก็พยายามจะหนีอีกรอบแต่มันก็หนีไปได้ไม่ไกลเพราะกลัวผู้คนและท้องก็ร้องด้วยโจจึงรีบพามันไปซ่อนตรงนี้ก็บอกกันว่าเป็นเสน่ห์ของโจที่จะเห็นอกเห็นใจคนที่มีปัญหาและเขาก็เริ่มสับสนว่าถ้าคุรุมาจูไม่ทำร้ายคนแล้วเขาจะจัดการมันได้ยังไงอันนี้ก็เรียกว่าคิดกันแบบตรงๆเลยยังไม่ทำร้ายก็ไม่ผิดประมาณนั้นนะครับซึ่งเกนบะก็ได้มาพบกับโจและให้กุญแจโกดังกับเขาเกนบะเองก็ดูจะเข้าใจโจอยู่เหมือนกันโจก็ได้หาอาหารมาให้คาเซคิคุรุมาซึ่งมันก็ทำตัวเหมือนกับหมาที่เจอของกินที่อยู่ตรงหน้าเพียบและเมื่อไทยะได้ติดต่อโจ โจก็จะพิสูจน์ให้ไทยะได้เห็นว่าคาเซคิคุรุมาเป็นคุรุมาจูที่ไม่ทำร้ายผู้คนโดยการจะอยู่ร่วมกับมันหนึ่งคืนไทยะเองก็ไม่ได้พูดอะไรเพราะเขาเชื่อในการทำสิ่งที่อยากทำและเขาก็เคารพความตั้งใจของคนอื่นด้วยโจได้ตั้งชื่อคุรุมาจูว่าคีทาโร่แต่ก่อนที่เขาจะออกจากโกดังเขาก็ได้พบกับพวกฮาชิเลียนที่จะมาแย่งชิงคุรุมาจูกลับคืนไปโจที่พยายามต่อสู้แต่ด้วยจำนวนก็ทำให้เขากลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบพวกไทยะที่ตามมาช่วยโจเพื่อให้เขาหนีไปได้แต่โจเองก็ทิ้งเพื่อนๆไปไม่ได้เหมือนกันและโดยที่โจไม่รู้ตัวแคนนอนบอกก็ได้ฉายแสงบางอย่างไปที่คาเซคิคุรุมาเพื่อปรับแต่งสัญชาตญาณสัตว์ป่าและให้มันออกอาละวาดแม้โจจะพยายามห้ามแต่คาเซคิคุรุมาก็ยังคงไม่ฟังและได้ขยายร่างยักษ์เมื่อโจได้เห็นผู้คนถูกทำร้ายก็ทำให้เขาคิดได้ว่าเขาจะไม่ยอมให้คนบริสุทธิ์ต้องร้องไห้และไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวเข้ามายุ่งเกี่ยวเพราะภารกิจของตำรวจก็คือการปกป้องผู้คนและโจก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าเขาจะเป็นคนจัดการมันเองการต่อสู้ของบูนบูมเจอร์โรโบมอนสเตอร์กับคาเซคิคุรุมาก็ได้ยาวนานไปจนถึงช่วงเย็นเพราะว่าโจยังคงไม่อยากจะจัดการกับมันแต่สุดท้ายก็ได้ถึงเวลาเมื่อคาเซคิคุรุมาได้วิ่งเข้ามาหาเขาโจจึงตัดสินใจใช้ท่าไม้ตายกับมันได้และคาเซคิคุรุมาก็ได้กลับไปเป็นฟอสซิลกันเหมือนเดิมแต่ก่อนหน้านั้นมันก็ได้กลับเป็นคีทาโร่ชั่วแป๊บหนึ่งในที่สุดโจก็ทำงานได้สำเร็จส่งฟอสซิลคืนให้กับพิพิธภัณฑ์แม้โจจะยังรู้สึกสับสนเมื่อได้มองไปยังภาพของไดโนเสาร์แต่เพื่อนๆก็ได้มาให้กำลังใจเพื่อให้โจได้สู้กันต่อไป สำหรับเรื่องราวจากหนังโรงก็ได้เริ่มมีการประกาศแขกรับเชิญและมีเรื่องย่อสั้นๆกันมาแล้วซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปพูดคุยแยกกันอีกทีแต่ถ้าใครอยากอ่านก่อนในเพจผมก็ได้มีการลงข้อมูลกันเอาไว้แล้วในตอนต่อไปดูเหมือนว่างานนี้ค่าจ้างจะไม่ถูกซะแล้วไทยะและทุกคนฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อบิ๊กแบงกลางปีแต่แสงสีม่วงได้ปรากฏขึ้นด้านหลังของพวกเขาเมื่อทุกคนได้ดูร่องรอยที่ยังหลงเหลืออยู่มันมีบางสิ่งที่ดูเชื่อมโยงกับบูนโดริโอแต่เขาก็นึกอะไรไม่ออกเหมือนกันขณะที่ทุกคนกำลังใช้ความคิดอยู่นั้นชายปริศนาได้เข้ามายุ่งกับงานของโจและเกนบะเขามีชื่อว่าโฮมุระซาคิโตะและเรียกตัวเองว่าเป็นนักสะสางยิ่งไปกว่านั้นซาคิโตะแปลงร่างเป็นบูนไวโอเลตที่มีลักษณะคล้ายกับบูนบูมเจอร์เขาเป็นมิตรหรือศัตรูกันแน่ในตอนนักสะสางสีม่วงไฮไลท์ของตอนหน้าก็แน่นอนว่าจะเป็นการมาถึงของนักรบคนที่ 6 บูนไวโอเลตซึ่งดูจากตัวอย่างก็เหมือนว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้อยู่ที่โลกและการที่มาอย่างโลกนี้ก็น่าจะเป็นงานว่าจ้างจากพวกไฮซิเลียนกันด้วยก็ต้องมาดูกันนะครับว่าซาคิโตะจะสร้างความปั่นป่วนให้กับเรื่องนี้กันขนาดไหน และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดจากบูนบูมเจอร์ในตอนที่ 15 นี้ แล้วคนอื่นๆ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งกับเรื่องราวของตอนนี้กันไหม และอยากเห็นบูนไวโอเลตเปิดตัวมาแบบไหน แบบฮาๆหรือแบบเท่ๆกันดี ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ